อยากรู้ใจตัวเองเนี่ยต้องทำยังไง คุณโยมคำถามนี้ดีมากเลยนะ เคยได้ยินคำนี้ไหม ใจคนเรามีสภาพเหมือนลิง ที่จะสัดสายไปนู่นไปนี่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา จะรู้ใจตัวเองได้เนี่ยก็ต้องฝึกหยุดใจ ไม่ใช่หยุดหายใจนะ คือหมั่นดึงใจกลับมาหยุดกลับมานิ่งในตัวเรา ไม่ให้ใจเนี่ยไปติดในเรื่องคนสัตว์สิ่งของนอกตัวมากจนเกินไป เพราะบางทีก็ทำให้ทุกข์ใจนะ วิธีการนะทุกๆหนึ่งชั่วโมง ลองหาเวลาทำใจหยุดทำใจนิ่ง ดึงใจกลับมาอยู่กับตัว จะใช้การภาวนาในใจว่าสัมมาอรหัง หรือพุทโธพุทโธกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองก็ได้แบบนี้นะ ก็จะเป็นการฝึกสติเช่นเดียวกัน ทำแบบนี้บ่อยๆ เราจะรู้ใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ว่าเรากำลังนึกกำลังคิดอะไรอยู่ และที่สำคัญเลยนะ เราจะมีความสุขจากความสงบภายใน ที่เกิดจากใจที่หยุดใจที่นิ่งนั่นเอง ลองไปปรับใช้กันดูนะ เจริญพร